จากที่ทางรายการ Foodwork นะครับได้จัดกิจกรรมให้แฟนๆเนี่ยร่วมส่งวัตถุดิบที่น่าสนใจเข้ามาที่แฟนเพจของเราครับก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยครับที่ส่งวัตถุดิบกันมาเยอะมากซึ่งผมก็ได้ตัดสินใจเลือกแล้วครับผมเลือกผักตบชวาของคุณก็อดซิลล่าไทนี่ครับผมให้เป็นผู้โชคดีของเราในครั้งนี้เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่ผมคาดไม่ถึงครับว่าจะทำเป็นเมนูอาหารได้แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ท้าทายผมมากครับผมอยากจะลองเอาผักตบชวานะครับมาทำเป็นเมนูในแบบฉบับของ Foodwork ดูครับผมและในวันนี้ครับผมก็เลยเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีครับผมเพื่อมาหาแฟนรายการผู้โชคดีของเราครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
และนี่ครับแขกรับเชิญพิเศษของผมในวันนี้ครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ชื่อยุพินค่ะมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า
พี่พินเนี่ยแนะนำวัตถุดิบก็คือผักตบชวาทำไมถึงเลือกแนะนำวัตถุดิบนี้ครับ
ก็ตอนที่เด็กๆอะนะทางบ้านก็ไม่ค่อยมีเงินอะพี่สาวก็เลยไปหามาทำให้เรากินแล้วมาต้มแล้วก็มา
มาต้ม
จิ้มน้ำพริกก็มีความเชื่อมั่นว่ามันกินได้จริงก็เลยลองแนะนำดูว่า
ไม่ละอร่อยไหมตอนเด็กๆ
คิดว่ามันอร่อยอะทุกวันนี้พี่อะก็ยังเอามาทำกินอยู่
ที่ผมเลือกวัตถุดิบผักตบชวาของพี่พินนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะทานได้
ชิมเลยดีกว่าไหม
เอามีให้ชิมด้วย
มีเตรียมไว้แล้วน้ำพริก ผักตบ
น้ำพริก จิ้มกับผักตบ
จิ้มกับผักตบเอาน้ำพริกให้หน่อยจ้าลูกสาว
นี่คือคนที่ช่วยส่งข้อความไปให้ในเฟซใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คนนี้ใช่จ้ะ
น้องพิมพ์พี่พิมพ์นี่คือไม่เล่นเฟซ
ก็เลยไม่เป็น
เล่นไม่เป็นแต่ว่าอยากจะแนะนำมากเป็นแฟนรายการเราก็เลยให้ลูกสาวช่วยส่งให้
ใช่ลูกสาวจ้ะ
นี่มันเหมือนผักกวางตุ้งลวกจิ้มน้ำพริกเลยเนี่ย
อ๋อไม่ใช่นี่แหละผักตบชวา
มันแปลกมากเลยครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นอันนี้เป็นส่วนไหนของผักตบชวาครับ
เป็นส่วนโคนของยอดอ่อนนะอันที่อยู่ตรงกลางที่สุดอ่ะ
อ่อน อันนี้มาแปลกนะปกติเราทานพืชชนิดอื่นเราจะกินยอดของยอดอ่อนแต่อันนี้กินโคนของยอดอ่อนและนี่ก็จะเป็นการทานผักตบชวาครั้งแรกในชีวิตของผม
ใช่ใช่ โคนของยอดอ่อน
อร่อยอะหวาน
อ่า
หอมด้วยเนื้อมันนุ่มๆแต่มีความกรุบนิดๆเวลาเคี้ยวมันจะกรุบๆหน่อยๆนะแต่มันนุ่มๆหอมๆ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทานแบบจิ้มบ้างนี่เป็นแบบน้ำพริกตาแดงนะ เด็ดอะ
บอกแล้วว่ามันเด็ด
ต้องทานกับอะไรที่แบบรสจัดๆนะ
อืม ใช่
อร่อยเลยครับผมแต่มาถึงราชบุรีทั้งทีเนี่ยนะครับจะมาชิมแค่ผักตบชวาอย่างเดียวเนี่ย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มันก็คงจะน้อยไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ยังมีของขึ้นชื่ออะไรบ้างครับ
มีหมูหวาน
โอ้ยหมูหวานที่ไหนก็มีมันจะเด็ดยังไง
เดี๋ยวพี่จะพาไปดู ถ้ามาดอนตะโกอ่ะถ้าไม่ได้ชิมหมูหวานเจ้าเนี้ยถือว่ามาไม่ถึงนะ
อันนี้
โอ้รสดั้งเดิม
ก็คือของดีของที่นี่เลยเห็นบอกว่าเป็นโอท็อป5ดาวเลย
ใช่ แล้วก็ได้รางวัลจากจังหวัดด้วย
ค่ะ
โอ้โหรางวัลเพียบคือแค่พูดเนี่ยไม่เชื่อมันต้องลองชิมเจ๊
ใช่
ได้เลยเดี๋ยวจะให้ชิมจ้า
เตรียมมาให้ชิมแล้วเหรอครับ พี่พินนี่พาผมมาถูกที่จริงๆเลยนะ โอ้โหมาอยู่ตรงหน้าน่าทานมากเลยครับเจ๊แนะนำผมหน่อยสิครับว่าอันไหนมันมีชื่อว่าอะไรบ้างอันนี้เรียกว่าหมูหวานเลยฮะ
อันนี้ แผ่นดั้งเดิม
อ๋ออันนี้เป็นแบบรสดั้งเดิมแล้วแบบฝอยเนี่ยครับแบบฝอยอันนี้
รสเดียวกับอันนี้ก็คือฝ้อยดั้งเดิมอันนี้เป็นหมูสวรรค์ใส่เม็ดผักชียี่หร่า
อ๋อ อันนี้เป็นหมูสวรรค์ อันนี้ที่มีพริก
อันนี้ซ้ำรสใส่พริกใส่ใบมะกรูด
นะผมชิมเลยดีกว่าแนะนำให้ผมชิมรสไหนก่อนให้พี่พินเลือกดีกว่าต้องแนะนำก่อนเอารสไหนก่อน
ถ้านั่นก็ต้องเอารสดั้งเดิมก่อน
สุดยอดเลยอ่ะพอทานเข้าไปปุ๊บคือแบบมันมีกลิ่นหอมแบบตลบอบอวนอยู่ในปากเลยครับผมแล้วก็รสชาติเนี่ยมันไม่หวานจัดนะมันหวานแบบกำลังดีหวานแบบหวานมันมันหวานหวานหวานและเค็มนิดนึงเดี๋ยวผมชิมอันฝอยบ้างฝอยครับเป็นฝอยดั้งเดิมนะต้องชิมกับข้าวเหนียวนะห่อข้าวเหนียวให้หมดเลยอย่างนี้
จะออกเค็ม
กินได้ทั้งวันอ่ะอร่อยมันเพลินรสชาติเนี่ยจะจัดกว่าแบบแผ่นหน่อยตอนนี้มาถึงสวรรค์แล้ว อันนี้รสชาติจะใกล้เคียงกับอันดั้งเดิมครับ
อันดั้งเดิมแต่ว่ามันจะมี
แต่ว่า
แต่มันเพิ่ม
กลิ่น
มีกลิ่นหอมของเม็ดผักชีขึ้นมามาถึง3รสที่ผมมาเล็ง3รสไว้เพราะว่าแบบนี้เคยเห็นมาหมดแล้วแต่แบบที่มีใบมะกรูดกับพริกเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกไงอ๋อแต่กลิ่นไม่เหมือนกันเลยอันนี้จะได้กลิ่นสมุนไพรมาก่อนเลยฮะเป็นกลิ่นของใบมะกรูดครับ
ใช่ กลิ่นไม่เหมือน
ตามด้วยพริกนะ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ
ได้แต่หูแดง
เด็ด มันมีรสเผ็ดมา
ใช่
เลยต้องกินข้าวเหนียว <laughs> อันนี้แบบต้องบอกว่าไม่เคยเจอที่ไหนนะเป็นไอเดียที่แบบสุดยอดเลยครับ วันนี้นะครับนอกจากเจ๊อ่ำจะใจดีให้ผมชิมหมูหวานแบบจุใจแล้วนะครับเจ๊อ่ำเนี่ยยังจะขอเปิดเผยสูตรการทำหมูหวานแบบดั้งเดิมครับที่ทำกันมายาวนานกว่า30 ปีต้องบอกว่าไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับแต่ว่าสำหรับ Foodwork แล้วเจ๊อ่ำจัดให้ครับ
หมู1 กิโล
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ต้องเป็นหมูส่วนไหนหรือเปล่าครับ
ส่วนสะโพก
สะโพกหมูมันจะมีมันติดอยู่ด้วยซึ่งตรงนี้มันก็เพิ่มความอร่อย
สะโพกมันจะมีเป็นเส้นๆมันจะเกาะกัน
อ๋อ
พอเราทอดแล้วมันก็จะเป็นแผ่นแต่แบบอื่นพอเราทอดแล้วมันจะละเอียด
เอาใส่
น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะเกลือ1 ช้อน
ช้อนโต๊ะครับ
เกลือ1ช้อน
1 ช้อนชาแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วเราก็จะคลุกจนกว่าน้ำตาลนี่จะหมด
อ๋อ จะละ
ละลายหมด
อ๋อน้ำตาลกับเกลือละลายหมดนะ
ใช่จ้ะ
ครับอันนี้เรียบร้อยหรือยังครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ก็ไปพึ่ง
อ๋อแล้วก็เอามาผึ่งตรงนี้
เอามาพึ่ง
เอาไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้เอาเลย
ต้องผึ่งไว้อย่างนี้เหรอครับหรือว่าต้องยกออกไปตาก
อ๋อพอ
แดดข้างนอกไหม
ทำแบบนี้เสร็จใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ไปเข้าตู้อบได้เลยอบลมร้อน
อ๋อไม่ต้องเอาไปผึ่งไม่ต้องเอาไปผึ่งแดดไม่ต้องอะไรเลยเหรอแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยก็คือใช้ผึ่งแดด
2 ชั่วโมงไม่ต้องไปพึ่งอะไรแล้วจ้ะจ้ะ ต้อง พึ่งแดด
แล้วตอนหลังๆก็เลยแบบประยุกต์มาใช้ตู้อบแทนใช่ไหม
ใช่
อ๋อเวลาแบบมีฝนหรือว่าไม่มีแดดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วถ้าคุณผู้ชมเอาสูตรเจ๊ไปทำที่บ้านเนี่ยเขาไม่มีเตาอบ
ตากแดดพึ่งแดด
ได้
พึ่งแดดได้
ไปผึ่งแดดมันจะต้องผึ่งนานแค่ไหนล่ะ
แค่2 ชั่วโมงแล้วก็มาทอดกินมันจะนิ่ม
อ๋อ2 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทอดเลย
เรากินเลยเพราะว่าใช่ที่เราอบลมร้อนไล่ความชื้นนี่เราส่งไปไกลๆมันอยู่นาน
นี่ครับพออบเสร็จปุ๊บจะหน้าตาเป็นแบบนี้ มันเหมือนแผ่นกระจกอะกระจกที่เป็นกระจกสีๆพวกกระจกเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาทอดก็ทอดในน้ำมันธรรมดาเลยแต่ว่าก่อนจะเริ่มทอดเนี่ยผมเห็นในสะดุดตานิดนึง เห็นตะหลิวแล้วนี้รุ่นนี้ซื้อที่ไหน
รุ่นนี้
รุ่นนี้ไม่มีขาย
ครับ โอ้โห
ขาย
คือประยุกต์เองนะครับ
ใช่เพราะว่ากระทะมันใหญ่
ใช่ไม่งั้นมันร้อนไง
แต่อ๋อไม่งั้นมัน
ใช่ไหม
มันร้อนอ่ะ
ใหญ่ใช่ไหมเล็กๆแล้วเราเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้มันก็ไม่ไหวมัน
มันร้อน
ร้อน
ร้อนนะต้องอยู่ไกลๆหน่อยแล้วก็และอันนี้น้ำมันร้อนได้ที่ยังครับ
อ่า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ
ทอดทั้งแผ่นอย่างนี้เลยเหรอไม่ต้องฉีกเหรอ
ใช่ ไม่ต้องฉีก
ใช้ไฟแรงหรือไฟปานกลางครับผม
ใช้ไฟปานกลาง
อ๋อไม่แรงมากนะ
ไม่แรงมาก
ต้องคนไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ต้องคนเรื่อยๆมันจะสุกไม่
งั้นมันจะติดกัน
เจ๊อ่ำนิดนึงพอดีเราให้สูตรคุณผู้ชมทางบ้านไปลองทำชิ้นขนาดนี้กระทะคุณผู้ชมทางบ้านไม่มีทอดแน่
เสมอ ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
ตัดก็ได้ใช่ไหมตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะ
เฮ้ย
ครับ
หายที่ตัก
อ๋อ
เฮ้ยที่ตักอยู่ที่ไหนวะ
นี่ไง
นี่อันนี้เป็นบรรยากาศปกติที่เกิดขึ้นที่นี่เป็นประจำ
ใช่เพราะว่า
ในนั้นไม่ใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกไปใช่ไหมมันจะต้องรีบแล้วใช่ไหม
ใช่ อ้าวสีนี้ใช้ได้แล้ว
สีนี้ใช้ได้แล้วคือจะบอกว่าเวลาการทอดเท่าไหร่ไม่รู้ให้ดูที่สีประมาณนี้
ให้ดูที่ซี่ใช่
ต้องบอกว่าเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ซี่นะใช่
เดี๋ยวมันจะเข้มกว่านี้ใช่ไหมเราต้องเอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อน
ใช่ครับ
หอมไหม
กลิ่นหอมมากตอนนี้บอกได้เลยว่ามันขึ้นมาจากเตาร้อนๆนี่มันหอมมากเลยอ่ะงั้นผมขออันที่ผมทำเนี่ยเจ๊ให้ผมนะ
ได้เลย
เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นเมนูในแบบของ Foodwork ครับแต่จริงๆวันนี้นะครับที่ผมมาที่เนี่ยเพราะว่าผมตั้งใจจะมาชิมเมนูจากผักตบเจ๊อ่ำเคยทานผักตบไหม
เคยแกงส้มต้มจิ้มน้ำพริกแล้วก็เก็บมาจิ้มปลาร้าสับ
แสดงว่าคนที่เนี่ยก็จะแบบเหมือนไปเก็บมาทานประจำนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่พินพาไปได้ไหม
อ่า
พาไปเก็บเลยนะแต่พี่พินลงไปเก็บแล้วผมรอข้างบน
อ่า เอ้ยพี่ไม่ลง
<laughs> คือผมถ้าผมอยากกินผมต้องลงใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ถึงเวลาไปเก็บผักตบชวากันแล้วครับเป็นวัตถุดิบที่พี่พินนะครับได้ส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการเราครับคุณผู้ชมผมสารภาพจากใจเลยครับว่าตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกติดใจอยู่นิดๆครับว่าผักตบชวาเนี่ยนอกจากเอามาลวกจิ้มน้ำพริกแล้วเนี่ยจะทำเป็นเมนูอื่นได้จริงๆเหรอครับ แล้วผักตบอันนี้มันก็เหมือนที่ผมเจอในกรุงเทพอะแล้วทำไมที่อยู่ในกรุงเทพมันเอามาทานเหมือนกันได้ไหม
เพราะน้ำมันไม่สะอาดน้ำที่นี่มันจะสะอาดกว่า
อย่างที่นี่ก็คือน้ำธรรมชาติน้ำฝนอย่างเดียวเลยนะแล้วก็แบบไม่ได้มีที่ไหนปล่อยน้ำเสียลงมาอะไรเงี้ย
น้ำ คลอง อ๋อไม่มีโรงงานใช่
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นผักตบที่อยู่ในแหล่งน้ำสะอาดเนี่ยทานได้
ทานได้
แต่ถ้าอยู่ที่ในแหล่งน้ำที่สกปรกเนี่ยไม่ควรทานใช่ไหม
มันก็ทานได้แต่เราก็ไม่กล้าเอามาทำหรอก
และอันนี้ก็คือชาวบ้านทั่วไปเขามาเก็บไปทานได้ใครก็ไปเก็บไปทานได้ครับ
ใช่ป่ะ ใช่ใช่ถ้าคนที่ ได้ได้
อย่างเงี้ยจะมีแบบไปขายตามตลาดมีใครมาเก็บไปขายอย่างงี้ไหมมีป่ะตบ
ก็มีนะ
จริงเหรอผักตบในตลาดก็มีขายเหรอ
มี มี
ผมไม่เคยเห็นเลยนะที่ผมไปเดินมา
เป็นบางวันที่เราจะไปเจอมันไม่ได้มีทุกวันหรอก
เขาขายยังไงขายราคาแพงไหม
เขาก็อาจจะเป็นกำละ20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ พี่พินมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการผมทั้งทีเนี่ยไม่ต้องลงไปเลอะเดี๋ยวผมจัดการเองสบายลงไปแค่อก
อ่า แค่อก
นิดเดียวสบายอยู่แล้วเดี๋ยวผมจัดให้รอชิมฝีมือผมอย่างเดียว
ได้ได้
โชคดีมากเลยครับวันนี้มีชาวบ้านที่นี่นะครับเขาลงมาเก็บผักตบชวากันพอดีเลยครับงานนี้นะครับผมเลยขอให้พี่ลุงสอนวิธีเก็บผักตบชวากันซะเลยครับ มันมีวิธีเลือกยังไงครับพี่ลุง
เราต้องเลือกส่วน
เฮ้ย <laughs> มันส่งตัวอยู่ โอเคโอเคคือมันจะเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้แต่จะเลือกเหมือนกับ
กลางของมันยอด
ยอดตรงกลางเลยมันเหมือนกับมันจะมีใบอ่อนๆหุ้มอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ส่วนไอ้พวกก้านแบบก้านยาวๆอย่างนี้ไม่เอา
มันไม่ได้แล้วมันแก่เกินไปแล้ว
มันแก่ไปต้องเป็นอันที่แบบเหมือนกับมีใบหุ้มเป็นยอดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้เด็ดตรงนี้เลยเหรอ
ใช่จ้ะ
แล้วก็เอาใบเวลาจะไปกินที่ผมกินเมื่อเช้าคือเอาตรงนี้ออกนี่ไงอ๋อคือมันไม่ได้กินได้ทั้งต้นนะคุณผู้ชมมันแค่ยอดอ่อนอันเดียวนี่เลยข้างในมันจะเป็นเหมือนใส่บัวหรือเหมือนคล้ายๆฟองน้ำเหมือนกันนะ เอาจริงๆนะครับพี่พินเมื่อเช้าให้ผมชิมแล้วผมว่ามันก็อร่อยนะแต่ลึกๆอะผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะว่าจะมาทำเป็นเมนูแบบได้หลากหลายหรือแบบอร่อยจริงมากขนาดไหนเวลาเราเห็นในกรุงเทพอะเป็นพืชที่คนไม่ต้องการนะแล้วก็มีเยอะมากแล้วทำไมถ้ามันอร่อยจริงทำไมคนไม่เก็บมากินอะไรเงี้ยพี่
ก็แล้วแต่คนที่เขาเคยกินมาตั้งแต่เด็กอ่ะจะกล้ากินอ่ะแต่คนที่ไม่เคยได้กินเลยเขาก็จะไม่กล้าเอาไปกินหรอก
และลูกผมจะอะไรเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ว่ายน้ำใหญ่เลย
หนู ทำอะไรเนี่ย พี่จะเก็บผักแล้วหนูมาตีน้ำทำไมเนี่ยฮะ ผักตบชวาเป็นพืชล้มลุกนะครับที่อยู่ได้ทุกสภาพน้ำเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบลุ่มน้ำอเมซอนประเทศบราซิลในทวีปอเมริกาใต้ครับสำหรับผักตบชวานั้นนะครับถูกนำเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ครับรวมๆก็ประมาณ100กว่าปีเห็นจะได้ครับผมโดยเจ้านายฝ่ายในเนี่ยที่ตามเสด็จประพาสประเทศอินโดนีเซียนะครับเห็นว่าผักตบชวาเนี่ยมีดอกที่สวยงามมากจึงนำมาปลูกในประเทศไทยแล้วก็ใส่ไว้ในอ่างดินที่สนามหน้าวังสระปทุมครับจนกระทั่งเมื่อเกิดน้ำท่วมวังสระปทุมนะครับจึงทำให้ผักตบชวาเนี่ยหลุดลอยกระจายไปตามแม่น้ำลำคลองและก็แพร่พันธุ์อย่างกว้างขวางอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ครับ และพี่สองคนไม่เคยสงสัยบ้างเหรอว่าทำไมมันชื่อผักตบชวา
ก็สงสัยแต่ก็ไม่รู้จะถามใคร
ชื่อผักตบเนี่ยมันมาจากนี่ครับเพราะเขาบอกเวลาตบแล้วมันจะมีเสียงดัง นี่มันเหมือนแบบมีโพรงอากาศอยู่ข้างในส่วนคำว่าชวาเนี่ยมันเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมันมาจากประเทศอินโดนีเซียซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเราจะได้ยินชื่อเกาะชวาใช่ไหมครับ
ใช่
เขาก็เลยเรียกมันว่าผักตบชวา ว่าระหว่างที่เก็บไปนี่ก็กำลังคิดเมนูแบบของแบบ Foodwork ไปเพราะว่าอยากจะบอกว่ามันยังคิดไม่ออกจริงเพราะมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนครับคุณผู้ชมคือผมเจอครั้งแรกเลยพี่พินก็เลยพยายามจะนึกเมนูอยู่แล้วพี่พินจะทำอะไรให้ผมชิมหรือเปล่าวันนี้
ก็ว่าจะทำแกงส้ม
แกงส้มอย่างเดียวเหรอ
แกงส้มอย่างเดียวก็พอละ
จริงคือมันอร่อยมากเลยใช่ไหมแค่เมนูเดียวพอ
<laughs> ก็ลองชิมแล้วกันจะอร่อยหรือเปล่า
พี่พินครับแล้วมันทานสดๆเลยได้ไหม
ทานได้แต่ว่าเอาความปลอดภัยดีกว่าเนาะไปลวกไปหรือไปต้มมันสักหน่อย
งั้นเราเก็บกันดีกว่าครับจะได้ไปทำอาหารกัน และลูกสาวผมก็ไปทำอะไรอยู่บนนู้นแล้วใครจะอาบน้ำให้น่ะฮะสงสารคนอาบน้ำบ้างไหมนั่น เราคุณน่าจะได้พอไหมพี่มินพอไหม
พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้วพอสำหรับของน้องบุ๊กของพี่วินเตรียมไว้หมดแล้วเตรียมไว้เยอะแยะ
เตรียมไว้แล้ว
ใช่
และให้ผมลงมาทำไม
ก็อยากให้รู้ไงว่ามันลำบากนะที่มาเอา
อ๋ออยากให้รู้ถึงรสชาติความอร่อยต้องลำบากก่อน
ใช่
ดูทำไมอะไรของหนูเนี่ยน้ำกระจายขนาดนี้ไข่ดาวอันนี้อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมข้างหลังนั่นเป็นสามีพี่พินครับเตรียมเชือกแล้วครับผมเพราะว่าขาผมมันติดไอ้โคลนมันขึ้นไม่ได้เขาต้องเอาเชือกมาช่วยดึง ยากมากคุณผู้ชมไม่ง่ายเลยระหว่างผมไปอาบน้ำนี่แกงส้มนี่ต้องให้คุ้มค่าเหนื่อยนะพี่
จะพยายามทำให้อร่อยที่สุด
พี่พินจะทำแกงส้มโอ้โหนี่ปลาช่อนมีไข่ด้วยแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วแนะนำหน่อยส่วนผสมมีอะไรบ้างอันนี้น้ำมะขามเปียกแน่นอน
น้ำมะขามเปียกน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บอันนี้
ใช่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้มสุกแกงส้มมีปลาร้าด้วยเหรอ
เอาใส่ได้อร่อย
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้อะไรเอ่ย
พริกแกง
อันนี้คือพี่พินตำไว้เอง
ตำเสร็จแล้วใช่
ในนี้มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
พริกหัวหอมแดงแล้วก็กระชาย
กระชายครับผมและนี่อะไรนี่เหมือนน้ำปลากระป๋องเลย
ใช่จ้ะ ไอ้นี่ก็คือเราผสมน้ำตาลปี๊บ
อ๋อเอาพวกนี้
เนี่ย ใช่
คือเอามาให้ผมดูเฉยๆว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเผื่อผมอยากทำเองแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่
มาเคี่ยวให้เป็นน้ำแบบนี้
ใช่แล้วก็ใส่เนื้อปลาเข้าไปด้วย
เป็นเนื้อปลาครับ
ปลาช่อนนี่แหละ
อันนี้
ใส่
น้ำเดือดแล้วก็ใส่อันนี้ที่เราผสมก็ใส่ลงไป ผักตบชวานี่พอเก็บมาปุ๊บแล้วเอามาทำอาหารต้องเอาไป
ล้างธรรมดานี่แหละแล้วเราก็มาหั่นเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำมะขามเปียก
ครับผม ล้างน้ำมะขามเปียกเพื่อให้มันขาวแล้วมัน
มันลดกลิ่นโคลนได้
ไม่ต้องปอกเปลือกออกใช่ไหมครับ
ไม่ต้องปอกก็ได้
ตรงนี้ก็ทานได้เลยแต่ว่าหลักสำคัญคือมันต้องเลือกที่อันที่อ่อนๆเคล็ดลับในการทำแกงส้มให้อร่อยในแบบฉบับของพี่พินนะครับก็คือเราจะต้องใส่ผักลงไปตั้งแต่ตอนแรกครับเพื่อให้ผักเนี่ยดูดน้ำแกงส้มเอาไว้ครับเวลาที่เราทานผักเข้าไปนะครับเราก็จะรู้สึกถึงรสชาติน้ำแกงส้มที่ชุ่มฉ่ำอยู่ในตัวผักครับผม
ใช่ อ่อนที่สุด
พี่พินชอบเทปไหน
เทปของพี่ป๊อป
ป๊อปอ๋อพี่ป๊อปปองกูลไปสวนผลไม้ที่จันทบุรีกันทำไมถึงชอบเทปนั้นนะครับ
ใช่ป่ะที่ไปทำ สวนทุ ใช่ใช่ เพราะว่าเห็นเขาเอาผลไม้มาทำอะไรหลายๆอย่างได้อะ
ก็เลยอยากให้ผมมาเอาผักตบชวาเนี่ยที่
ลองใช่
มีเยอะแถวบ้านพี่พินเนี่ยมาทำเป็นอาหารให้อันนี้เดือดมากแล้วพี่พินครับผมใส่ปลาลงไปได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ ใส่ได้เลย
ครับผมเดือดแล้วปลาสุกแล้วนะครับก็เหลือแค่ใส่รสชาติด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก
จ้ะ หนึ่งช้อน
แล้วก็น้ำมะขามเปียกน้ำปลาประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำตาลอีกประมาณ1ช้อนครับ ได้แล้วนะครับ
ได้แล้วสีน่ากินมากเลยอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงส้มผักตบชวางั้นเดี๋ยวรอชิมเมนูของผมวันนี้นะแขกรับเชิญพิเศษผมจัดให้3เมนูเต็มๆไปเลยครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงเมนูของผมแล้วครับพี่พินสอนผมเตรียมผักตบชวาจะไปทำอาหารก่อนอย่างนี้มาเลยเราเก็บมาต้นทั้งต้นทำความสะอาดแล้วใช้หมดทั้งต้นเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ใช้ได้แค่ไหนครับพี่
ประมาณ2 นิ้วจากโคนขึ้นไป
2 นิ้วจากไหนจากโคนตรงนี้ก็คือประมาณแค่นี้
จ้ะ ใช่
งั้นพี่พินช่วยผมทำเลยครับ
ได้
ผมขอแบบหั่นเป็นท่อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ พี่พินไม่คิดจะถามผมสักนิดเหรอครับว่าจะทำเมนูอะไรให้หั่นอะไรก็หั่นคุณผู้ชม
อ๋อ เขาจะทำอะไรอ่ะ
งั้นไม่บอก <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูมีแฮมด้วยครับเมนูของเรานะครับ
อ๋อเอาไว้โรยหน้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับเดาผิดแล้วครับ
เหรอ
ใบให้นิดนึงเอามาทำเป็นไส้ค่อยๆเดาไปเอา
อุ้ย ไส้อะไรอ่ะ ทำอะไรกินอ่ะ
ถ้าบอกก็จะเรียกว่าให้เดาไหมนะ
<laughs>
แม่ <laughs> เดี๋ยวผมจะเริ่มทำไส้แล้วตอนนี้ง่ายๆครับใส่เนยลงไปครับวันนี้ใช้เป็นเนยเค็มใส่แฮมลงไปผัดกับเนยครับ แล้วผมก็จะใส่วิปปิ้งครีมครับผมใส่ลงไปเลยครับผม
น่ากินอ่ะ
อันนี้ผมใช้เป็นแป้งสาลีครับผสมกับน้ำนิดหน่อยคือมาทำให้ซอสมันข้น
ผสมน้ำ
เสร็จแล้วไส้ผม
แล้วอันนี้ใส่อะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวไว้โรยหน้าเดาออกยังเป็นเมนูอะไรมีไส้แบบนี้มีชีสโรยหน้ามันคือ
อ๋อ
ผักตบอบชีส
อ๋อ
นี่เคยทานแต่ผักขมอบชีสใช่ไหม
ใช่
วันนี้เจอผักตบอบชีสครับแต่ว่าผมต้องขอความช่วยเหลือจากพี่พินครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะลวกยังไงผักตบถึงจะอร่อย
จ้ะ เวลาลวกอ่ะเอาเกลือใส่เพื่อให้ผักมันเขียว
ลวกนานไหม
สักประมาณ5 นาที
ระหว่างที่เรารอเราก็จะทำตัวไส้ของเราง่ายมากครับถาดฟอยล์หาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็ไส้ที่ผมทำไว้เทลงไปก่อนนะ
พอแล้วเดี๋ยวเหนียว
อ๋อถ้าลวกนานไปเหนียวอะครับ
ได้
เราก็เอาผักตบชวาที่เราลวกไว้มาโรยบนหน้าให้มันทั่วๆแบบนี้อันนี้เอาชีสโรยไปเป็นมอสซาเรลล่าชีสครับ
ตอนนี้เราเอาไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราต้องไปอบครับ
รอ
แต่ไม่ต้องแปลกใจไม่มีเตาอบก็ทำได้นะเวลาจะทำพวกผักขมอบชีสนะครับมันจะต้องใช้เตาอบที่มีไฟบนล่าง
ได้
เพราะว่าถ้าด้านบนไม่ร้อนเนี่ยชีสมันจะไม่ละลายเลยแต่ว่าวันนี้เราไม่มีเตาอบที่มีไฟบนล่างเราก็เลยใช้กระทะครับง่ายๆผมขออนุญาตใช้2อันนะครับซ้อนกันเพื่อไม่ให้ตูดเขาไหม้ครับอาจจะงงว่าทำยังไงให้มันมีไฟบนใช่ไหมครับไม่ยากครับคุณเอาฟอยล์ปิดลงไปขอทำ2ชั้นเลยอันนี้เราได้เตาอบแล้วนะแต่ว่าเตาอบที่เราได้เนี่ยเป็นเตาอบที่มีแต่ไฟด้านล่างเพราะเราจะไปวางบนเตาถ่านใช่ไหมครับไฟบนมายังไงครับผมห่อฟอยล์2ชั้นเพราะมีเหตุผลไฟบนก็แค่นี้เองเราจะเอาถ่านเนี่ยมาไว้ข้างบน
อืม นาทุ่งนา
คราวนี้คุณก็ได้เตาอบที่มีไฟทั้งบนและล่างแค่นี้ทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาที ระหว่างที่รอเมนูผักตบอบชีสของเรานะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกเมนูหนึ่งเอาหมูหวานของ
จ้ะ เจ๊อ่ำอ่าอ่า
เจ๊อ่ำมาใช้ด้วยครับ
อ่า
นั่นคือยำผักตบหมูหวาน
ยำ อ่า
วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผักตบเนี่ยเป็นเมนูที่แบบท้าทายผมมากเลยอยากลองทำหลายๆเมนูครับพี่พินคืออยากให้รู้ว่าผักตบจริงๆแล้วทำได้หลายอย่างเลยเรามาเริ่มจากผักตบชวาที่เราลวกมาเรียบร้อยแล้วครับผมหั่นแบบฉลับๆหน่อยนะ
ใช่ อ่าบ้าง
หมูหวานสูตรดั้งเดิมที่ผมไปทอดเองเมื่อเช้าตัดขวางลายเนื้อไปเรื่อยๆ
ใช่
ผสมให้เข้ากันเลยครับผมตามด้วยหอมแขกผมใส่ลงไปเลยครับ
พริกพริกพริกอ่ะเยอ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 ะๆชอบ
ใส่เยอะไหมชอบเผ็ดไหม อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนที่เก็บมาจากหลังบ้านพี่พินเองไงแล้วก็ขึ้นช่ายครับไม่ซอยละเอียดนะครับเป็นท่อนๆเล็กๆนิดนึงพอดีคำการทำน้ำยำง่ายของผมคือ3 2 1ครับวันนี้แน่นอนมีหมูหวานแล้วแสดงว่าหวานน้อยเพราะฉะนั้นหวานเป็น1แน่นอนครับผมใส่น้ำตาลก่อนเลย1ช้อนครับผมพี่พินครับชอบรสเปรี้ยวนำหรือเค็มนำเปรี้ยวนำใช่ไหมครับงั้นเปรี้ยวไป3เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็เค็มแค่2
เปรี้ยว
ง่ายมากเมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราจัดลงจานเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับเมนูยำผักตบหมูหวานครับผม ผมว่าผักตบอบชีสเราได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่า ไอ้ยา สุดยอด อันนี้เราพักไว้ก่อนเดี๋ยวมาทำเมนูทานเล่นของเราอีกอันหนึ่ง
จ้ะ
อ่ะมาถึงเมนูที่3ครับผมประยุกต์มาจากหมูหวานของเจ๊อ่ำนั่นแหละผมจะทำเป็นผักตบสวรรค์
จ้ะ
นี่เอาสูตรเจ๊อ่ำมาเลยครับ
มันจะไม่สวย
ปกติพี่พินเคยปอกมาทำอาหารทานไหม
ไม่ค่อยอ่ะ
ทานทั้งเปลือกเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่ลองปอกดูรับประกันความอร่อยครับใช้มีดรูดไปเหลือแต่ไส้ในขาวๆเหมือนฟองน้ำแบบนี้แล้วผมก็จะหั่นแบบให้มันฉลับๆแบบนี้แล้วก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับพอหั่นมาเสร็จเรียบร้อยอันนี้ยังดิบอยู่นะผสมด้วยแป้งชุบทอดคลุกลงไปเพื่อเพิ่มความกรอบ
สม น้ำก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ผักตบมีน้ำเยอะ
อ๋อ
ยังไงแป้งก็เกาะใส่เม็ดผักชีลงไปหน่อยครับคลุกเคล้าให้ทั่วอย่างนี้เลยติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไรนะมันมีกลิ่นหอมๆอยู่แล้วใส่ลงไปทอดเลยครับ ลองดูเดี๋ยวมันจะเหลืองแล้วก็กรอบเลยพี่
โอ้ น่ากิน
เป็นไง มันกรอบมากเลยนะตอนแรกเราคิดว่าทอดแล้วมันจะนุ่มใช่ไหมเพราะมันมีน้ำเยอะไม่จริงเลยครับคุณผู้ชมพอทอดแล้วมันกรอบแบบเฟรนช์ฟรายเลยอะ
ออกได้แล้วมั้ง
นิดนึงครับผมเพราะว่าในตัวผักตบเขามีน้ำเยอะผมอยากไล่น้ำออกให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปพักไว้ปุ๊บพอน้ำออกแล้วมันนิ่มเลย นี่พักไว้ก่อนมันยังไม่มีความเป็นหมูหวานแบบเจ๊อ่ำหรือไม่มีความเป็นผักตบสวรรค์ไงเราต้องเพิ่มสวรรค์เข้าไปให้มัน
ใช่ อืม ใส่อะไรบ้างล่ะ
เม็ดผักชีที่เราอันนี้ตำมาแล้วนะ
ในนี้มีอะไรน้ำมัน
น้ำมันนิดเดียวครับคั่วๆให้หอมหน่อยตามด้วยซีอิ๊วขาวครับประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนโต๊ะครับแล้วก็เอาทั้งหมดนี้ใส่ลงไปครับ
อ่า
ผัดแบบเร็วๆเลยครับเน้นไฟแรงๆเร็วๆนะครับถ้าผัดนานปุ๊บมันไม่กรอบเหมือนเป็นซอสไปเคลือบไว้แค่นี้เองคุณก็จะได้ผักตบสวรรค์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ3เมนูจากผักตบชวาแอบตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นเล็กน้อยนะครับไม่รู้ว่าเมนูจากผักตบชวาที่ผมทำครั้งแรกในวันนี้จะถูกปากและถูกใจพี่พินแฟนรายการของเราหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันทั้งครอบครัวเลยมันต้องเริ่มจากแกงส้มก่อนนะครับ ฟินเลยอ่ะผมบอกเลยว่าผักตบมันแบบเจ๋งมากเลยคือแบบทุกคำที่เรากัดเนี่ยมันก็จะมีน้ำออกมาเหมือนที่พี่พินบอกว่ามันดูดน้ำแกงส้มเข้าไปครับเพราะฉะนั้นมันจะมีรสชาติของน้ำแกงส้มเนี่ยอยู่ในปากเราจนหมดคำอ่ะจนกว่าจะกลืนกัดไปก็มีน้ำออกมากัดไปก็มีน้ำออกมาก็เจ๋งอ่ะผักตบอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ พี่พินอยากลองยำของน้องบุ๊กบ้าง
ได้
ว่าฝีมือรสชาติจะเป็นยังไง รสชาติดีเคี้ยวเข้าไปแล้วเจอพริกเจอน้ำยำนะอร่อยผักตบมันก็อมมันก็ดูดน้ำยำเข้าไปอะเนาะแล้วรสชาติมันก็กลมกลืนกัน
ใช่ครับ บอกเลยเมนูนี้พอเปรี้ยวนำปุ๊บอะผักตบชวามันดูดน้ำมะนาวเข้าไป
มันโดนน้ำมันเอาเข้าไป
มันเปรี้ยวแบบกัดเข้าไปในปากเนี่ยเปรี้ยวแบบเปรี้ยวปริ๊ดเลยครับแต่พอเจอหมูหวาน
อืม หมูหวาน
มันลงตัวเลยมันจบเลยในคำเดียวไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วอะไม่รู้อร่อยหรือเปล่าพี่นวยหมดแล้วอะ
อืม ใช่
หมดแล้วทุกคนทานหมดแล้ว
<laughs>
โอ้โหเมนูผม
อยากลองชิมผักตบสวรรค์
นี่รู้ด้วยอะโอ้โหแสดงเมื่อกี้แอบดูตอนเราทำอยู่นะ
ใช่ใช่ เฮ้ยอร่อย
กรอบไหมกรอบไหม
อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมาก หอมเม็ดผักชี
แล้วรู้สึกไหมว่ามันกรอบมาก
มันกรอบ
กรอบมาก
คือผมชิมแล้วผมยังแบบไม่เชื่อว่านี่มันคือผักตบอะคือผมนึกว่ามันเป็นแบบเป็นไฟรายคือมันกรอบมากซึ่งตอนที่เราไปเก็บเนี่ยผักมันดูเหนียวดูนิ่มไงแต่พอมาทอดแล้วมันกรอบมากเลยอะ
ใครจะคิดเนาะว่าผักตบจะทำได้อร่อยขนาดนี้
แต่
บ้านเราก็แค่แกงต้ม
แล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายเมนูนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากดูชีสซะก่อนโอ้โห
ตอนแรกไม่คิดว่าไม่น่าจะทำได้แต่พี่บุ๊คเอามาทำแล้วมันอร่อย
แสดงว่าตอนแรกคือหนูคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่าอยากลองทานแบบนี้
แอบคิดไว้แอบคิดไว้
ใช่
ถูกใจไหมสรุป
สุดๆ
ถูกใจวัยรุ่นเลยใช่ไหมครับ ด้วยเครื่องของเขาครับคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมก็คงรู้อยู่แล้วถึงความอร่อยแล้วปกติเราจะทานกับผักขมใช่ไหมครับแล้วผักขมกับผักตบต่างกันยังไงผักขมอ่ะมันนิ่มแล้วมันก็เละแต่ผักตบอะครับมันมีความกรอบแล้วมันก็นุ่ม
กรอบนุ่ม
ใช่มันเลยทำให้แบบเข้ากับตัวเครื่องทั้งหมดได้ดีเพราะว่าเครื่องทั้งหมดมันเป็นเครื่องที่แบบนุ่มไปหมดนะครับแต่พอกัดเข้าไปเจอผักตบที่มันซึมซับน้ำซอสเข้าไปซึมซับรสชาติของชีสเข้าไปโอ้โห อยากให้ซูมหน้าพี่ลุงยิ้มจังเลย <laughs> คือเห็นพี่ลุงยิ้มนี่ผมไม่ต้องบอกเลยนะว่ามันอร่อยแค่ไหนเอา
ก็ดีใจมากที่ได้ร่วมรายการ Foodwork ได้ทำอาหารกับพี่บุ๊กไม่นึกว่าผักตบชวาจะทำอาหารได้มากมายหลายอย่างขนาดนี้พี่บุ๊กเก่งทำอาหารแบบผักที่ว่าไม่มีค่าแต่กลับทำออกมาแล้วมันเหมือนมีค่ามากรสชาติดีแล้วก็ถูกใจชอบในเมนูที่พี่บุ๊กเขาจัดทำให้ถ้ามีโอกาสก็จะไปลองทำแล้วก็จะให้ เพื่อนๆลองชิมด้วย
ต้องขอบคุณพี่พินแฟนรายการมากนะครับที่พาผมมารู้จักกับผักตบชวาวัตถุดิบที่ผมไม่คิดว่าจะทำเป็นอาหารได้แต่พอลองเอามาทำเป็นเมนูจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่ามันอร่อยแล้วก็ทำได้หลากหลายเมนูมากเลยครับวันนี้ผมกับน้องไข่ดาวต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เหมือนเราเล่นเรือหางยาวครับดูนะครับคุณผู้ชม สุดยอดไปเลยลูกเข้าฝากเหนื่อยแล้วไป